เรามีราคาพิเศษที่ถูกกว่าใครแรงอยากซิ่งได้ดั่งใจสั่งโดดเด่นทุกอย่างแล้วก็ดีครบจบในคันนี้จริงๆจ้ะ สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้เจอกับหนิง เอ ที อีกแล้วนะคะ กับการรีวิวรถหรูสุดสปอร์ตคันนี้นั่นคือ BMW นะคะ ซีรีส์ หก หกสามศูนย์ ดี ค่ะ ซึ่งเป็นตัวพิเศษด้วยเป็นตัว จี ที เอ็ม Sport นั่นเอง วันนี้มาดูกันว่าคันนี้มีอะไรที่น่าสนใจและโดดเด่นบ้าง จนเขาขึ้นชื่อว่าเป็นรถหรูที่สปอร์ตที่สุดเลยค่ะสำหรับโฉมของคันนี้นะคะ มากับกระจังหน้านะ เป็นโครเมียมสวยมากค่ะ แล้วก็มีในเรื่องของช่องนะคะ ที่ค่อนข้างใหญ่ในการระบายอากาศต่างๆ ได้ดีตามหลักนะคะ อากาศพลศาสตร์เลยสุดยอดมาก แล้วก็ไฟหน้านะคะ ดีไซน์สวยงามแบบนี้ค่ะ เป็น BMW Adaptive Light นะคะ เป็นตัว แอล อี ดี นะคะ สามารถนะคะ ปรับสูงต่ำนะคะ ปรับซ้ายขวาได้ตามพวงมาลัยเลยค่ะ และสำหรับล้อแม็กนะคะ เป็นแม็ก M Sport นะคันนี้นะคะ เป็นแม็กที่ชื่อว่านะคะ เป็น Double Spoke ค่ะนะคะ สวยมากเลยในเรื่องของริ้วลายต่างๆนะคะ แล้วก็ด้านนี้เนี่ยเป็นครอบเบรกนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเขาทำออกมาได้ดีรวมถึงระบายเรื่องของความร้อนได้ดีด้วยเช่นกันค่ะ และนี่คือด้านท้ายสวยๆของเจ้าซีรีส์หกคันนี้นะคะ ซึ่งเขามากับไฟท้ายที่เป็น Fully แอล อี ดี นะคะ นอกจากนี้ยังมี Active Rear Spoiler ด้วยค่ะ ที่เปิดปิดอัตโนมัตินั่นเอง และยังมากับประตูท้ายไฟฟ้าค่ะ ซึ่งให้ความสะดวกสบายในเรื่องของการเก็บสัมภาระด้วยนะคะ สามารถยกขึ้นได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาในการกดกุญแจ หรือว่ากดปุ่มที่ประตูท้ายเลยค่ะ ง่ายๆและสะดวกแบบนี้ และภายในคันนี้นะคะ บอกแล้วว่านอกจากหรูหราแล้วสปอร์ตสุดๆเลยค่ะ ฟีเจอร์ทุกอย่างนี้คือล้วนทันสมัยแล้วก็จัดเต็มมากๆนะคะ กับเจ้าซีรีส์ของคันนี้ เดี๋ยวมาดูเลยว่าภายในนั้นมีไอเทมอะไรมีฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจกันบ้างค่ะสำหรับด้านในนะคะคันนี้เรียกได้ว่ามากับคอนโซลด้านหน้านะคะ ที่ สปอร์ตมากเลย มีความ slope ลงมานะคะ สวยงามมาก แล้วก็ตัดด้วยความเป็นโครเมียมแบบนี้ค่ะ ห้องโดยสารภายในเป็นโทนสีน้ำตาลทั้งหมดเลยนะคะ เบาะหนังแท้นะหุ้ม nappa ด้วยนะคะ สีน้ำตาลสวยมาก รวมถึงเบาะรองน่องสามารถปรับได้ด้วย เบาะทั้งสองฝั่งค่ะ ปรับไฟฟ้าได้นะคะ รวมถึงตัวเขาเองเนี่ยก็ยังมี Memory Seat ให้มากถึง สอง ตำแหน่งด้วยค่ะ พวงมาลัยก็เป็นแบบ สาม ก้านดีไซน์สปอร์ตเช่นกันค่ะนะคะ เป็นของชุดแต่ง M Sport นั่นเองนะคะ ก็จะสวยหรูหราประมาณนี้นะจ๊ะ ก็มี full multifunction เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Cruise Control ที่อยู่ทางฝั่งด้านนี้ ที่ช่วยรักษาอัตราเร็วคงที่อัตโนมัตินะคะ ส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยจะ control เรื่องของจอมีเดียด้านหน้าค่ะ ปรับ speed ปรับ paddle shift ได้มากถึง สอง ตำแหน่งเลย นั่นคือทั้งที่เกียร์ด้านนี้นะคะ แล้วก็ที่พวงมาลัยนั่นเอง เพราะฉะนั้นเพิ่มเรื่องของการขับมันขับสนุกได้ดั่งใจสั่งแน่นอนนะคะสำหรับแอร์นะคะ คันนี้เป็นแอร์แบบ Dual Zone ค่ะ ปรับแยกอิสระซ้ายขวา มาพร้อมกับจอ เอ็ม ไอ ดี แสดงผลรวมถึงสามารถ touch screen ได้อีกด้วยนะคะ ฟังก์ชันคันนี้นะแอร์นี่คือหรูหรามาก รวมถึงช่องเก็บของมากมายเลยที่สามารถใส่ได้ทั้งแก้วน้ำและสามารถนะคะเป็น wireless charger ให้กับคุณได้อีกด้วยค่ะ จอมีเดียเป็นจอแบบขนาดกว้างๆเลยค่ะ สามารถมองเห็นได้ชัดเจน แล้วก็บอกเลยว่ามีมิติมากนะคะ เพราะว่านั่งทางฝั่งคนขับเนี่ยยิ่งเห็นการแสดงผลของหน้าจอได้อย่างชัดเจนเลย บวกกับสามารถ control จอได้ผ่านจอยสติ๊กหรือ iDrive ทางด้านนี้เลยค่ะ และตัวเขาเองรองรับได้ทุกฟีเจอร์ map ได้ Navigator ได้นะคะ Radio เนี่ยก็รองรับได้ทั้งหมดเลยนะคะเรียกได้ว่าทุกความบันเทิงจริงๆค่ะนะคะ ได้ทุกอย่างเลยบวกกับในเรื่องของตัวเขาเองเนี่ยมีกล้องมองหลัง มีระบบ Bird Eye View ที่แบบว่าสามารถจำลองภาพนะคะ ได้ทั้ง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันเลยนะคะ ระบบเขานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Airbag ระบบความปลอดภัยต่างๆนะคะ เซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังนู่นนี่นั่น คือครบมากไม่ใช่แค่หรูแล้วก็สปอร์ตอย่างเดียว เรื่องของประโยชน์การใช้งาน เรื่องของความปลอดภัยค่ะ เจ้าคันนี้ก็เรียกได้ว่าไม่มีข้อด้อยเลยจริง ๆนะคะ โดดเด่นทุกอย่างแล้วก็ดีครบจบในคันนี้จริงๆจ้ะ ว่ากับฟังก์ชันการขับขี่อีกด้วย มาถึง สาม โหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ตนะคะ Comfort หรือว่า Eco Pro คือได้เรื่องอะไรบ้างได้ทั้งเรื่องของความประหยัดค่ะใช้ Eco Mode เนี่ย วิ่งอัตราเร็วแบบว่าใกล้เคียงกับอัตราเร็วคงที่นะคะ สามารถประหยัดได้ด้วย หรือว่าอยากแรง อยากซิ่งได้ดั่งใจสั่งจัดโหมดสปอร์ตไปเลยค่ะ รับรองว่าขับสนุกแน่นอน และยังมี Park Assistant นะคะ รวมถึงสามารถเปิดสปอยเลอร์อย่างที่บอกเนาะเป็น Adaptive Rear Spoiler ก็กดเปิดปิดได้ทางปุ่มด้านนี้ได้เลยค่ะสำหรับเจ้า BMW หกสามศูนย์ ดี M Sport คันนี้นะคะ บอกเลยว่ามากับขุมกำลังเครื่องยนต์รุ่น สามสิบ D นะคะ คือเครื่องยนต์แบบ หก สูบเรียงเลยค่ะ เป็นเทคโนโลยีแบบ BMW Twin Turbo นั่นเองนะคะ ความจุ สามจุดศูนย์ ลิตร ซึ่งสามารถรีดแรงม้าได้ถึง สองร้อยหกสิบห้า แรงม้า และมีแรงบิดสูงสุดที่ หกร้อยยี่สิบ นิวตันในรอบต่ำๆแค่ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาทีเท่านั้นเองค่ะ รวมถึงยังประหยัดอีกด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยปล่อยตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้น้อยมาก ๆ เลยค่ะ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัตินะคะ แบบ Steptronic Sport นะคะ ซี เอฟ แปด Speed นั่นเองค่ะ คือปรับได้ถึง แปด Speed เลยทีเดียวสำหรับแอร์นะคะ คันนี้เป็นแอร์แบบ Dual Zone ค่ะ ปรับแยกอิสระซ้ายขวา มาพร้อมกับจอ เอ็ม ไอ ดี แสดงผลรวมถึงสามารถ touch screen ได้อีกด้วยนะคะ ฟังก์ชันคันนี้นะแอร์นี่คือหรูหรามาก รวมถึงช่องเก็บของมากมายเลยที่สามารถใส่ได้ทั้งแก้วน้ำและสามารถนะคะเป็น wireless charger ให้กับคุณได้อีกด้วยค่ะ และนอกจากความหรูหราและความทันสมัยภายในห้องโดยสารนี้แล้วนะคะ ยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์ค่ะ นั่นคือ panoramic sunroof ด้านบนนั่นเองนะคะ นี่เลยบอกเลยว่าสุดยอดมากคือเขาแบบว่าได้ทั้งเรื่องของการระบายอากาศที่ดีนะคะซันรูฟเนี่ยระบายอากาศได้ดีมากสำหรับใครที่เป็นสายเดินทางนะคะ แล้วซันรูฟเขาคือกว้างมากแบบนี้เลยค่ะนะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนต้องหลงรักเจ้าซีรีส์หกคันนี้แน่ๆสวยด้วยสปอร์ตด้วยแล้วราคาพิเศษนะคะใครที่สนใจเนาะสามารถสอบถามหลังไมค์ได้เลยเพราะว่าคันนี้นะคะ เรามีราคาพิเศษที่ถูกกว่าใครให้คุณแน่นอนนะคะ รวมถึงยังมีโปรโมชั่นดีๆค่ะ มาฝากพี่ๆทุกท่านอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมากับเครื่องเสียงนะคะแบรนด์ดัง World Class เลยค่ะ อย่าง Harman Kardon นั่นเองนะคะ และมากับกระจกเป็นกระจก frameless นะคะ ไม่มีขอบเลยแล้วบอกเลยว่านอกจากได้เรื่องความสวยงามแล้วนะคะ ความสปอร์ตก็เป็นที่หนึ่งเช่นกันค่ะ ท้ายนี้นะคะต้องฝากพี่ทุกท่านนะคะ กดติดตามนะคะ กด subscribe กดกระดิ่งได้ที่ช่องทาง YouTube Channel ของเราได้เลยค่ะ เอ ที Channel นั่นเองนะคะ รวมถึงพี่ๆสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะ อยากนัดชมรถนัดลองเช็คได้ หรือว่าขอราคาพิเศษเจ้าซีรีส์หกคันนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ทางเพจของเราได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดหรือว่าเพจ Facebook ที่กำลังขึ้นอยู่ทางด้านล่างนี้นะคะเพจรถยนต์มือสอง เอ ที Car Sale มาตรฐานสูงสุดของรถยนต์ใช้แล้วนั่นเองค่ะ รวมถึงสามารถโทรสอบถามได้โดยตรงเลยที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด แปด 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 และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด เก้า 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 นั่นเองค่ะ